สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับได้ออกมา ตั้งคำถามถึงคนเดือนตุลาที่รายล้อมอยู่รอบๆตัวทักษิณเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ ศักดิ์ เจียมประหลาดใจคนเดือนตุลายังรับใช้ทักษิณ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่านายสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลซึ่งเคยเป็น อาจารย์อยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันนี้ไปลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ สมศักดิ์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าผมติดตามเรื่องราวของคุณจตุพรอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ออกความเห็นอะไรหรอกครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอดคิดขึ้นมาไม่ได้ คือ บรรดาคนเดือนตุลาทั้งหลายที่ไปร่วมกับทักษิณเนี่ยมันแปลกครับ แปลกที่คนเหล่านี้เนี่ยทำไมถึงไม่ออกมาจากทักษิณเลยล่ะครับ ประสบการณ์ต่างๆที่จตุพรพูดมาเนี่ยความจริงคนเหล่านี้ก็พบมานี่ครับ ซึ่งเรื่องที่จตุพรเล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมถ้าเกิดผมไม่เจอเองก็เจอจากการเล่าตอนที่ลี้ภัยนั่นแหละครับทำไมไม่มีใครสักคนหนึ่งคิดจะเลิกคบกับทักษิณครับ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดจะเอาเรื่องที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องสั่งให้ชุมนุมต่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อต่อรองกับการกลับประเทศไทยของตัวทักษิณเองเนี่ยนะครับและมันก็เสี่ยงต่อการนองเลือดของมวลชนด้วย แต่ปรากฏว่าปรากฏการณ์อย่างนี้พวกคนเดือนตุลา เป็นเอกภาพมากเหลือเกินที่ไม่เห็นด้วยในการให้ชุมนุมต่อแต่กลับโดนทักษิณวีโต้ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง หรืออย่างเรื่องเหมาเข่งที่แทนจะช่วยคนเล็กคนน้อย พวกของตัวเองให้ได้รับการนิรโทษกรรมก่อนเนี่ย แต่กลับสั่งให้กลับลำแล้วก็ยัดชื่อของตัวเองเข้าไปด้วย นั่นแหละครับจนทำให้เกิดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ตอนแรกๆเนี่ยดูๆแล้วคนเดือนตุลาก็เหมือนกับจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายผมก็ไม่เห็นว่ามีใครว่าอะไรนี่ครับ มีหนำซ้ำยังพากันเงียบแล้วก็ไม่พูดอีกต่างหาก ทำไมครับ ทำไมประสบการณ์ตอนที่เป็นฝ่ายซ้ายเนี่ยไม่ทำให้คนเหล่านี้รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอครับ